สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard นะครับวันวันนี้มาสรุปนะครับคลิปเมื่อวานนี้สำหรับ คู่นะครับคาราบาวครับระหว่างฟูแล่มกับลิเวอร์พูลนะครับผลการแข่งขันก็สรุปออกมาเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ โดยเป็นทางของลิเวอร์พูลนะครับที่สามารถ นะครับเข้ารอบชิงชนะเลิศไปได้นะครับจากผลรวมสองนัด สามประตูต่อสองนะครับก็อันนี้วันนี้เป็นความผิดพลาดผมเองผมไม่ได้ดูว่านัดแรกเนี่ยเขาเล่นกันไปแล้วนะครับแล้วก็ทางด้านลิเวอร์พูลนั้นชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บนะครับเกมนี้พอลงมาออกตัวนำตั้งแต่ก่อนสิบห้านาทีแรกนะครับก็ประคองเกมมาเรื่อยนะครับสำหรับลิเวอร์พูล นะฮะแล้วก็สุดท้ายมาโดนตีเสมอในนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับแต่ก็ยังนะครับด้วยคุณภาพของนักเตะนะครับก็ยังเอาตัวรอดไปได้นะครับ ผลสรุปก็คือลิเวอร์พูลเข้ารอบด้วยประตูรวมสามประตูต่อสองนะครับก็ ส่วนที่วิเคราะห์ไว้นะครับก็นะครับตายเรียบครับทั้งเต็งนะครับแล้วก็สูงเต็มก็มาไม่ครบนะครับแน่น่าจะแถมให้อีกสักลูกก็ไม่ได้เนาะ ไม่เป็นไรครับวันแพ้ไม่ได้มีหนเดียวเดี๋ยววันนี้เรามาเอาใหม่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา มาวิเคราะห์คู่ที่ตรงราคานะครับโอเคสำหรับวันนี้ท่านท่านใดที่สวนผมไปนะครับแล้วทำกำไรได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับส่วนท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็เล่นตามการวิเคราะห์ไปก็ นะครับก็ ต้องขออภัยด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาแก้มือกันใหม่ในคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับโอเคครับ